ทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามา ตุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา
กราบสวัสดี
ติสรเน
เอฟซี
นะสห
ช่องโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับ
ปัญจ ศีลานิยจา
ตอนนี้ก็กำลังหา
มา
หม้องจอดรถแห่อยู่นะครับผม
ตติยัมปิมยังพันเต
นี่ครับ
วิสุงวิสุงลักขณาทายา
มื้อนี้เรามาแห่อยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจา มา
แห่เช้า สิบโมงนะครับผม นี่ครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทีมงานกำลังหาหม้องจอดนะครับผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ก็กำลังเบิ่งสายไฟสายหยังนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ ตำแรงครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับก็พากันเบิ่งสายไฟนะครับผม
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ย้านมันขาดครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ กำลังถอยรถนะครับ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอา
กาเมสุมิจฉาจารา
ก็รบกวนนะครับผม
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
โรงเรียนบ้านหัวโนน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บ้านโนนหัวช้างนะครับ อำเภอน้ำพอง
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่โยธาธิการ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุภันเต อ่าตั้งใจ พระ สงฆ์ที่ได้พิจารณาบังสุกุล ในทั้งหลาย
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามโยธาธิการ
อธรรมสังคิดีมาติการตนังสโลมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมา กุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขา
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
สัมปโย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่โยธาธิการ
ายเวทนายสัมมโยตาธรรมาอโตกมัสุขายเว ทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปาก
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube โหน่ง วิชิตชัย Channel ครับ ตอนนี้เขามาหอดงานแล้วนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนเล่นตอนเช้านะครับ เขาเข้าไปในวัดบ่ได้ เขาก็เลยได้จอดอยู่ หน้าวัด นะครับ ผมได้เดินโรงเรียน นะครับ ผมตอนนี้เขากำลังจัดแจงตั้งเวทีเปิดขางออกนะครับผม
ทานิยาธรรมาสังกิเรสสังกิเรสิกาธรรมา สังกิเรสสังกิเรสิกาธรรมาสังกิเรธาสังกิเรสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมา
เลื่อนรถอีกก่อน
วิตาวิจาราธรรมาเปติสาคตาธรรมาสุขาสาคตาธรรมาอุเบกขาสาคตาธรรมาทัสเนนะปะ
โอ้ย จามครับพี่น้อง แดดส่อง <laughs>
ภาวนายปะหาตาภาธรรมาเทวตาสเนนะภาวนายปะหาตาภาธรรมา สเนนะปะหาตาภเหตุกาธรรมาภาวนายปะหาตาภเหตุกาธรรมาเทวตาสเนนะภาวนายปะหาตาภเหตุกา
เดี๋ยว
ธรรมา
ไปเตรียมตัวเปิดทางเปิดเวทีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อาจยกามิโน ธรรมา
แล้วไปเบิ่งคลิปต่อไปครับผม
ปัจจยกามิโนธรรมาเนวจยกา